การต้ม หมูก่อนนะครับ พอดีมีบางคนเคี้ยวไม่ได้ ฟันไม่ค่อยดี นะครับ ต้มเสร็จแล้วนะพี่น้อง ตักออกครับ ตักกระดูกหมูออกไปเลย เอาแค่นี้พอ ประหยัด ใส่กระเทียมลงไปเลย มันหมูมันกระเด็นอยู่พี่น้อง มันมีน้ำอยู่เนี่ย มันจะครับ หมูกับลงไปหลาย เฮาก็กะเอาปริมาณเท่าไหร่ครับพี่น้อง เขาบ่กินเผ็ด ทั้งหมดเขาบ่กินเผ็ด แต่บ่ต้องใส่หลายนะครับ เผ็ด กระเด็นครับพี่น้อง สูตรนี้มันกระเด็นนี่ สูตรนี้อันตราย สูตรอันตรายพี่น้อง เพราะว่าเป็น อู้ กระเด็นใส่หน้าหมดแล้ว พอดีนะ สูตรอันตราย สุดยอด หอมเลยที่ ซี่โครงหมู มันได้แบบนี้ ตาเลย โอ้ย กระเด็นฟองกันแล้วตัว หมูมันสุกไปแล้วครับ แต่ว่าแบบแค่มาผัดให้มันเข้ากับเครื่องแกงเนาะ ปรุงรสลงไปตามใจชอบ บ่มีหยังหลายครับ น้ำปลา ปรุงรส รสดีแล้ว มันน้ำๆ ไหมเนาะ น้ำๆ หน่อย อันนี้ก็จะมาจากว่าไฟแห้ง นี่ตอนนี้นะผมพริกนี่นะ นี่ส่วนของรสดีแล้วเราใส่ปลาทูเลย ต้อง ใส่ไปลง ใส่ก็ ผมว่าอยู่โต๊ะ วัสดุจากธรรมชาติ ใส่ไหล น้ำตาล ทานไม่ได้ น้ำมันหน่อย น้ำหน่อย น้ำปลา ตราคนแบกกุ้ง ใส่หลายแซ่บหลาย เพิ่มความหอม เพราะว่าน้ำปลานี่ครับ เพิ่มความหอม บ่แม่นเพิ่มความเค็มเด้ กะเพราลงไปเลย อันนี้ใบกะเพราซื้อมาไว้โดนแล้ว ใบกะเพรากับใบมะกรูดนี่ เป็นอาทิตย์แล้วครับ มันก็เลยแบบเหี่ยวๆ แน่ครับ เหี่ยวคือคนเฮ็ดแหละครับ น้อยใส่น้ำครับผม ใส่น้ำใส่ซดครับผม แกงไปเลย ทางผมก็สั่งมา ใส่เป็นแกงไปเลย นี่ ภัตตาคาร เสียงภัตตาคารอีก ไปเป็นภัตตาคาร เอาครับ จัดสุดยอด ซี่โครงผัดกระดูกหมู แซ่บๆ เหมือนกันปะ